ครับพี่น้องครับพบกับช่องน้องบาสลำเพลิน Official ครับ
น้องบาท
<laughs> พ่อลง
เป็นน้องเขาอยู่
ตอนนี้รถทีมงานเราก็มาฮอดแล้วนะครับ โอ้ยต่อดากกันมางามๆพี่น้องครับ ต่อดากกันมาสวยมาก
ก็ดังมาแล้ว
อันนี้คันแรกนะครับ รถคอสตูมนะครับ ขับโดยพระเอกหนุ่มรูปงาม ฮู้ฮู้ <laughs>
พ่อใหญ่ซีดบ่
เออปาสิทธิ์นะครับปาสิทธิ์ร่ำรวยมหาโชค <laughs> บีบแค่ <laughs> ปาสิทธิ์นะครับ โอ้สุดยอด
สามซ่าสามซ่า
อันนี้รถไฟวะอ๋อรถพ่ออันไอ้ไอ้นั่นนะอันต้นผู้หัวหลุดลง
โอ้ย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 
โอ้โอ้ย
สามซ่าเนี่ยสามซ่าสามซ่า
<laughs> ได้เสีย อันนี้รถปาโก้ครับ รถปาโก้ เออเอาเอาเออ วัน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 
สามซ่านะสามซ่าสามซ่า
เออเอาเอาสามสามมาสามสามมาปฏิสาม
ก็ใส่แม่ขอสามซ่านะแม่ก็ใส่
เออมันมันติดสามจานนะบอดิโอ้สามจานวะโอ้บอกไว้บอบอบอสามจาน
โอ้มาแล้ว
บาส ไปถ่ายคลิปก็เดี๋ยว เอามาตอนนี้ตีรถติดครับพี่น้องรถติดฝุ่นกำลังยางไปแล้วบัดนี้โอ้
โอ้นี่ละสู้เมานี่ละบ่ย่างดอกพี่น้องมัน
ฝุ่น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  เห็นว่านั่นไปแล้วไปแล้ว
เป็น
<laughs> เห็นว่าคนติดสามจานนั่นเลยวะนี่ครับพี่น้องโอ้ยรถมาแล้วรถมาแล้วจะว่าคอยจะได้นอนบ่มื้อนี้เอา เห็นบ่ทีมงานเราก็มาหลายคันแล้ว เพิ่งตอนนี้เพิ่งเพิ่งเที่ยงเนาะเอาว่าตามกันเนาะตามกันแล้วเออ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 เอ้ยตามกันเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หนุ่มเองอะไรมาไอ้ไอ้หนุ่มยานะฉันบอกเธอก็ว่าอย่ามารอแลกับเรานะเราจะรอแลเธอคืนนะตำไม่เลยตำเลยเนี่ยเห็นไหมฉันจะตำเธอนะจะตำเธอนะระวังนะนี่เห็นไหมฉีกเลย แกไม่มีหัว โอ้ตำตำตำโอ้ตำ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 หัวตำกัน
มันเราเป็นตะติดดอกมั้งเนาะ
ฮะ
มันแข็งอยู่ดอกมั้ง
ไม่แข็งจ้า
ไม่แข็งบอก
แมนบ่แข็งครับ พื้นที่หมองนั้นเบาเลยว่าบ่แข็งแต่ฝนตกจบชีวิตครับ
โทรศัพท์มันก็ดังแตงแตง
อ่าห้ามไปไทยนะห้ามไปไทยตากแดดใช่ไหมอะไรครับ
อะไรนี่ผม
อ้าวต้องก็ตำกันมันในแล้วยุ่งว่าก็ได้โอ้กูเมื่อยดิมันเป็นยังไงก็ได้
ว่ามันก็เห็นว่าสิไอ้
บ่เคยเห็น
เบิ่งว่าอะไรอัน
เอาตีกันตีกันเออตอนนี้เอ่อมุมแดงกับมุมน้ำเงินโอ้โหผู้ใดล่ะ คือดังแง่งแต่ รถพะไยอันแม่ลำไย
ลงทางกลับ ทางมา
ตอนนี้เหลือแค่รถเวที
เอาบอกมามาเนาะ
แม่น รถเวที
อยากเปิด
ข้างหลังพุ่นน่ะเนาะ
อู้รถเขาตุ่มก็ไปจอดทางคุณสุดยอดเลย
ก็ยังว่าหลังหันญี่ปุ่นยังว่าห่วย
เออก็บ่ได้เถียงได้ล่ะ
บ่เชื่อเมื่อกี้เว้าเสียงอยู่ นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ผู้เฒ่าถ่ายคลิป
เดี๋ยว
มันคือเป็นตาเลี้ยงเคียงแฮง
เอาพี่น้อง จำมาจากไหนอะ
ทั้งคนก็มีห้องน้ำเด้ข้างหลังไหมมีห้องน้ำเด้อย่างดีเลย มื้อแลงกะ เมาเหล้าก็จะมาอยู่ข้างหนองน้ำเด้อผู้ใดก็ได้ ไปเต้นอยู่กลางๆพุ่นล่ะ มันอุ้ยป่าบอนป่าบอน
เฮ้ย เขาแอมสังกะสีอยู่ดอกมั้ง
เอ็มเอ็ม ไปเมืองว่าตีกันต่อกันโอ้มันมันมันเซากันตีกันแล้วมันพักยก มันพักยก
มันหยอกมันซื้อ
แม่น สู่ชีวิตครับมื้อนี้ข้อยสู่ชีวิตแฮง
จำอยู่มันมันบ่มีบ่มีโฮม
หาคลิปแล้วเด้อพี่น้องหาคลิปแล้ว <laughs> ดีใจวะ
ไปเบิ่งช่องให้เพิ่นเนี่ยไปนอนช่องเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปเพิ่นจมแล้วบ่มีคนเบิ่งช่อก็เถอะ
บ่ท้อครับบ่มีคนเบิ่งก็สิถ่าย
พี่น้องคะเบิ่งอยู่ศาลา
ได้น้อยได้หลายก็ผสมกันไป
อ่าพอบีก็นอนพอบีแล้วไปไสล่ะ
จาก
ไปอยากเพิ่นบ่เพิ่นเด้อ
แต่ว่าเราคือสิได้นอนนี่ล่ะ
ก่อนไฟดาวเฮา
เราคือสิได้นอนอยู่รถนี่ล่ะ
ไฟดาวมาได้นี่
อากาศร้อนแรงพี่น้องเอ้ยข้อยใจสิขาด มานี่มามามา
เดี๋ยวเลยเอาปากม่วง
มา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  มานี่มามาเร็ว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 
แบบไทยน้ำ
เร็ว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  อีน่ารัก น้องหมา น้องหมา มีทุกยี่ห้อเลย อืม อืมอืม น้องหมามีทุกยี่ห้อเลยอืม อืม วีเห็บเยอะมากลูก เห็บหนูเยอะมากลูก นั่น คันมันบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวออกให้ยาอย่าเพิ่ง
พอเราไปซอยดาวมาเราได้กล้วยก็ไปแป๊บ ซอย ยำแรกสิไปซอยใหม่เราเห็นรถจักรยานยนต์หลาย
มาพี่เอาพี่
เป็นอะไรบ้างล่ะ ได้ยัง โอ้ยอะไรก็ฟูเอาบ่ได้ไปเปิดดิ น่าจะได้
เขาบอกเขาสิมีแต่คนใส่พอมาให้จบ
มันจักละมันจักหน่อย
สวยนำ
หอนเนาะ เป็นรถนอนแล้วจังหวะ
อืมน้อง
รักสัตว์เนาะ
นี่
สัตว์เอ้ย
รักสัตว์จืดยาสั่ง แต่ว่าโทรศัพท์ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยตากแดดบ่ได้อีกแล้ว
ไม่ใช่ว่าน่าจะ
ทีมงานเราก็นอนอยู่หม้องนั่นละหม้องนั่นละ
โอ้อ๋อน้ำมันตกออกมาจากอันนี้โอ้ยต้นผักชูรสตัวนี้แหม่
เออบ่เคยเห็นติ
เคยเห็นอยู่แต่ว่าเอาไปลวกแจ่วป่นแซ่บเด้
โอ้ฮ้อน เอาพี่น้องข้อยสิไปนอนแล้วเด้อบัดนี้ข้อยเบิดแรงแล้ว <sighs> สู้เอาบ้านเรามันแล้งครับ ตอนนี้ก็เป็นกลายเป็นเมื่อยแหน่ก็สู้เอาครับ
รู้จังเอาไปเก็บน้ำด้วยกันลองเก็บแล้วไปเก็บ
ก็สิได้เก็บให้ก่อนตั่วบ้าเนาะ เออ เอาวันนี้เราก็จะพักผ่อนนะครับ พี่น้องครับ โอ้ย นอนอยู่เทิงรถนี่โอ้ยมันสภาพรถข้อยแล้วมันอิหยังนี่ร้อนครับร้อนจริงๆจังๆ นี่ครับ พี่น้องครับ เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจครับเมืองคลิปไปเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มถ่ายคลิปแบบว่าห้าคลิปหกคลิปเจ็ดคลิปแปดคลิปไปแล้วไปเรื่อยๆครับนำดากพ่อกันใช้ไปครับแต่ได้อยู่น้ำพอแหละกับไทยมันไทยครับนาแลนาดำไปเลยพี่น้องโอ้ยตอนนี้ตัวในชีวิตคนโอ้ยตายตายเอาพอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ